สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะ ก็เดินทางมาที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางค่ะ และก็มาเจอสองสาวนะคะ สองสาวที่ย้ายมาเป็นสาวเหนือล่าสุดนะคะ ข้างหน้าเรานะคะจะเป็นน้องยุ้ย ส่วนข้างหลังนะคะจะเป็นดัมมี่ค่ะอ้าพระครูอ๊อดมาค่ะ มาหาแสนรู้นะคะอ๋อ
หลวงพ่อมาเยี่ยมลูก
โชคดีจังเลยนะคะ
ช่วยอยู่ไหนแตงโม อันนี้ก็ต้องผ่าเลยเนาะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอันนี้บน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 เออ
<laughs> ดีใจจังเลยนะคะ ได้เจอจ้ะ
ลูกเป็นคนสวย อร่อยหรือเปล่า อร่อยอยู่เนาะ ก็เป็นช้างสวย
ยุ้ยบอกว่าหมดแล้วค่ะ ขอใหม่
ดูแลกันนะดูแลกันนะ นะดูแลกัน โอ้กระสมบูรณ์อาจารย์มหากร อาจารย์มหากรนี่มนต์นะครับผม
แตงโมหนึ่งลูกหายวับหายวับมา
บนบนบน อ๋อ เอาหักงวงละ เป็นไงปรับเข้าหากันได้ยัง ระดับลุงโอ๊ตไม่ต้องห่วงแล้ว อร่อยแล้วเปล่า จ้าก่อนจ้าก่อน จ้า จ้าก่อนจ้าก่อน ฮะ ครับ อ่าได้กันได้กัน ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ อ่า อ่าลงลงเนาะ แต่สมบูรณ์ โอเคอ่าสาธุสาธุ จ้าหรือยังจ้าหรือยัง เสียงแล้วข้าก่อนเสียงแล้วข้าก่อนข้าก่อนข้าก่อน ข้าก่อนข้าก่อน
ได้ยินเสียงแล้วเนี่ย
จ้าก่อน จ้าก่อน เสียงหวานหวานเสียงหวานหวาน จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนเสียงหวานๆจ้าก่อนจ้าก่อน จ้าเออ เสียงเล็กเสียงน้อย